สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ไกหนังสติ๊กนะครับ ไกทางนะครับ จะมาวัดให้ดูนะครับว่า มีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ตัวไหนยังไงนะครับ มาเริ่มที่ไกก่อนนะครับ ไกตัวนี้ผมจะตัดเป็นตัว L นะครับ แล้วค่อยมาเชื่อมตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ จะได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเชื่อมเหมือนผม ตัวนี้หนาอยู่ประมาณ6 มิลนะครับ ความกว้าง 39 มิลนะครับ ระยะ ก็ ตัวนี้แล้วแต่เราจะตัดเอานะครับ ตัวนี้ประมาณ29เซน29 มิลนะครับ29 มิล ความสูง18 มิลนะครับ ความสูงของตัวไกนะครับ ก็เจาะรู ด้านหน้านะครับ เกาะสปริงนะครับ ไอตัวฐานนี่ก็เจาะรูนะครับ เกาะสปริงนะครับ ตัวนี้กว้าง23 เซนนะครับ แล้วแต่จะทำนะครับ จะทำประมาณสัก28 เซนก็ได้นะครับ ความกว้างนะครับ ส่วนความยาวก็ ยาวประมาณ68 มิลครับผม ความกว้างของตัว ล็อกหนังสติ๊กนะครับ38 มิลนะครับ ความยาวครับ กว้างอยู่ที่10 มิลครับ ตีไว้เลย10 มิลครับ ส่วน ตัวเหล็กที่ผมตัดมาเชื่อมนะครับ ก็อยู่31 มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเจาะรูแล้วก็ตาเกลียวนะครับ นี่ฮะ ระยะ ก็ ระยะตัวนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ จะตัดนะครับ ระยะ การเจาะรูนะครับ จับยากนิดนึงนะครับ ประมาณ 10 มิลครึ่ง กลางรูนะครับ กลางรูดอกสว่าน 10 มิลครึ่ง ตัวนี้ผมใช้เหล็ก ขนาด 8 มิลครับ ระยะรู
โอ้ มีสั่งมีแต่ต้นน้ำมันโตมัน
25 มิล ระยะรูนะครับ ดอกสว่านประมาณ 11 มิล แต่ตัวนี้ผมคว้านแล้วก็ เจาะรูแล้วก็คว้านนะครับ วิธีประกอบก็ง่ายๆครับ เนี่ยตัวนี้ผมจะตัด เพื่อทำขานะครับ ขาเจาะยึดตัวไกนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะครับ
ก็คนไหนได้ 15โอ้ย65บ่
ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
15 ครับยัง
พอเวลาเราเกาะหนังกระติกนะครับ
โอ้จักทีเล็ก
มันจะขัดตรงเดือยไกนะครับ พอเวลาเรากด ปุ๊บ มันจะลงนะครับ หัว เนี่ย ตัวนี้จะโยก ตัวนี้จะทางออกนะครับ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ วิธีการทำ ก็แล้วแต่ คนถนัดนะครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ บางคนก็จะผ่าตรงนี้เลยนะครับ ผ่าตรงนี้แล้วก็เจาะรูตรงแผ่นตัวนี้เลยนะครับ แผ่นตัวบนนะครับ นั่นก็ จะง่ายไปอีกแบบนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ